สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้แบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักด้วยริบบิ้น 3 เส้นนะคะ จิ๋วๆ แบบนี้นะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญทีหลังนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์ 2 นะ จะใช้อยู่ที่ 3 เส้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น 3 เส้นที่ความยาว 100 เซนติเมตรรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 3 นะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่ 1 แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่ 2 ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน 3 เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐาน 6 จับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วจับริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือนะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 6 เส้นนะคะ กดกดจับจับให้กระชับนะ ก็จะได้เป็นฐาน 6 แบบนี้นะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 ทับด้วยเส้นที่ 3 เราจะมีริบบิ้น 3 เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้น 3 เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันนะ จับริบบิ้นเส้นที่ 1 ด้านบนวางลงมา 1 ด้านล่างขึ้นมาด้านบน 2 ด้านบนวางลงมา 2 ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่ 3 ด้านบนวางลงมา เอา 3 ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้ เสร็จแล้วจับหมุนมา เราก็จะเหลือริบบิ้น 3 เส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันนะ จับริบบิ้นเส้นที่ 1 ด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่ 2 สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะ เส้นที่ 3 สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ดูริบบิ้นด้วยนะคะ ถ้าริบบิ้นบิดเราก็จับให้เข้าที่นะ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ จับให้เข้าที่อีกนิดนึง ในแบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมานับริบบิ้นข้าม 2 เส้นแล้วพาดนะ 1 2 จับริบบิ้นพาดมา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 แบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น 2 เส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อน จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะ ก็ค่อยดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะจับให้เข้าที่อีกนิดนึง นี่นะคะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่าน2เส้น1 2แบบนี้นะคะทั้ง6เส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นมาด้านหน้าโค้งกลับไปด้านหลังในลักษณะนี้ ขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกที่ตรงกับเส้นของเขานะคะให้ลอดผ่านมา2ช่องนะ1 2นี่นะคะออกฝั่งด้านซ้ายมือนะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ จะได้แบบนี้นี่นะต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในแบบนี้เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่าน2เส้น1 2แบบนี้นะคะทั้ง6เส้นเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าโค้งกลับไปด้านหลังในลักษณะนี้เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกหน้าเส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายมือนะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะคะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะ ในแบบนี้นะคะ ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะใต้เส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายมือนะริบบิ้นจะขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะคะ ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง จะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยจับริบบิ้นเส้นนี้นะคะพับมาด้านหน้าโค้งกลับไปด้านหลังในลักษณะเดียวกันนะเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปในตัวกลีบดอกนะด้านในเลยนะคะหน้าเส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายมือนะนี่นะคะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างค่อยๆดึงริบบิ้นลงมานะคะพร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะจะได้กลีบซ้อนกันในลักษณะนี้นะต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้ ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยแบบนี้นะคะตัดให้สั้นเหมือนกันหมดเลยทั้ง6เส้นเลยค่ะ นี่นะคะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาจับกลีบให้เข้าที่สวยงามอีกนิดนึงนะคะดูความสวยงามนะ นี่นะคะพอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะ นี่นะคะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกพุดกุหลาบแบบใหม่สวยๆน่ารักน่ารักด้วยริบบิ้น3เส้นเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ